ทำไมทหารกัมพูชาถึงสนใจการยิงปืนครกของทหารบกไทย และเพราะอะไรทหารกัมพูชาถึงสนใจมาฟังกันนะครับ โดยอย่างแรกผมไปเจอคลิปวิดีโอนี้นะครับ เป็นของช่องเน็กเจ้งซุกี้นะครับ อ่านยากมากนะครับ จะเห็นได้เลยว่าทางสื่อเขมรเนี่ยอินฟลูบางคนเขาสนใจการยิงปืนครกของทหารไทย ซึ่งทหารไทยเนี่ยน่าจะเป็นคนอัพคลิปแบบนี้เองนะครับ แล้วเขมรก็เข้ามาดูได้ อย่างแรกเลยนะครับ การยิงปืนครกของทหารบกไทยเนี่ยจะมีความแม่นยำมีความปลอดภัยกว่าทหารกัมพูชาอย่างเห็นได้ชัดนะครับ อย่างแรกทหารบกไทยจะมีการใส่หมวกเหล็กและอุปกรณ์นะครับป้องกันความปลอดภัยต่างๆ เวลาทำการยิงปืนครกอยู่เสมอนะครับ และหลังจากทำการยิงปืนครกแล้ว ทหารบกไทยก็จะไม่ได้ไปยุ่งบริเวณขาตั้งนั่นเอง ซึ่งถ้าเทียบกับการยิงปืนครกของทหารกัมพูชา จะเห็นได้เลยว่าทหารกัมพูชาไม่มีการใส่หมวกเหล็กนะครับ ที่สำคัญเวลาทำการยิงแล้วยังเอามือไปจับขาตั้งนะครับทำให้ขาตั้งเนี่ยอาจมีการเคลื่อนและตำแหน่งผิดเพี้ยนได้นั่นเอง แสดงให้เห็นเลยว่าทหารเขมรไม่มีความเป็นมืออาชีพนะครับอ่อนแอ สู้ทหารไทยไม่ได้ในการยิงปืนครกนั่นเอง และจากเว็บไซต์ของทางการไทยที่เปิดเผยเองนะครับ จะเห็นได้เลยว่าทางเราผลิตปืนครกนะครับและกระสุนได้หลากหลายรุ่นตามมาตรฐานของนาโต้เลยนะครับ รวมไปถึงทหารบกไทยยังสามารถผลิตลูกกระสุนปืนครกได้เองนะครับหลากหลายรูปแบบตั้งแต่แบบระเบิดแรงสูงนะครับไปเป็นตั้งแต่ 81 มิลลิเมตรและแบบนี้ก็ผลิตได้เหมือนกันนะครับ 60 มิลลิเมตรแบบระเบิดแรงสูง และเรายังสามารถผลิตแบบไวท์ฟอสฟอรัสได้อีกด้วยนะครับขนาด 120 มิลลิเมตรและนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมทหารกัมพูชาถึงสนใจการยิงปืนครกของทหารไทยนะครับ เพราะจะเห็นได้เลยว่าทหารบกไทยมีอาวุธปืนครกที่ดีกว่า มีกระสุนปืนครกที่ดีกว่า มีการยิงที่เป็นมืออาชีพมากกว่านั่นเองนะครับ